พ่นปุ๋ยน้ำกรดอะมิโนฟื้นฟูบำรุงต้นยางแล้ว เอายาเร่งอ่อนๆมาทาได้ไหมครับ คุณพี่ประกายสิงหบุตรถามเข้ามานะครับคำตอบครับ ได้ครับ เอายาเร่งอ่อนๆมาทาเพื่อที่จะให้มันไหลนานขึ้นใช่ไหมครับ ได้ครับ แต่อย่างนี้ครับ ถ้าเราฉีดพ่นพวกปุ๋ยน้ำพวกกรดอะมิโนนะครับ ถ้าเขามีธาตุอาหารที่เพียงพออยู่แล้วนะครับ ถึงแม้น้ำยางจะยังไม่ไหลนาน แต่เปอร์เซ็นต์น้ำยาง น้ำหนักของน้ำยางจะเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำกรดอะมิโนที่เข้มข้นและมีธาตุอาหารที่เพียงพอนะครับ ถึงแม้น้ำยางจะไหลไม่นานนะครับ ท่อน้ำยางก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ท่อน้ำยางนะครับ อาจจะเคยมี 30 ท่อนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 40 50 นะครับ ระยะการไหลอาจจะไหลเท่าเดิม แต่นะครับน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักกิโลของน้ำยางนะครับ จะเพิ่มขึ้น BRC ยางจะเพิ่มขึ้นครับ เพื่อนๆครับ เราขายยางเราขายเป็นกิโล หรือเราขายเป็นแบบไหนครับ น้ำยางจะเป็นยังไงก็ช่างมันครับ เขาซื้อเป็นกิโลใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้กรดอะมิโนที่ว่าเรามั่นใจนะครับว่ามันดี เมื่อเรากรีดได้ที่แล้วก็อากาศเย็นได้ที่นะครับปุ๋ยถึงนะครับ เดี๋ยวน้ำยางมันจะไหลนานเองนะครับ สารเอทิลีนที่อยู่ในต้นยาง เดี๋ยวเขาก็จะออกมาทำหน้าที่ของเขาเองครับ เมื่อเขาถึงเวลานะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไง ต้นยางสมบูรณ์แล้วเอายาเร่งมาทาดีไหม ขอคนละ1คอมเมนต์ครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายครับ หากเพื่อนๆชอบกดถูกใจและกดติดตามเพจไว้ครับ